ตรงนี้กินข้าวกันมั่งนะ หิวหิวกินข้าวกันมั่ง
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
เออ ไปดูในโพสต์นะกุหลาบโพสต์กุหลาบกลม <laughs> แม่ครัวนะทำกันอร่อย
ขายได้ไง
โอ้ยใกล้สุกแล้วใกล้สุกแล้ว ไม้พายชับ